ครับกับในรุ่นของรถเหล็ก สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ตันห้าครับไม่ใช่ครับ สองพันห้าร้อย ตันหก
สวัสดีจ้า ลูกประเทศ
มาครับคันแรกครับจากอูเอป๊อปคองเจ็ดครับในรุ่นของสองพันห้าร้อย
โอ้กูไม่น่าคุยกับมึงเลยเวลากูไป เดี๋ยวมาดู
ตันหกครับ
เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่าครับ เอ แอนด์ Pop หกเจ็ดครับกูมาดูรถแข่งงานแล้วไม่มีประโยชน์เลย หยอกหยอกหยอก
ครับเป็นการ qualify run แรกครับในรุ่นของสองพันห้าร้อย
เอาให้ดี เฮ้ยมีปืนในรถเนี่ย
ครับ
เอา
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
ผมบันทึกหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
สิบจุดแปดเก้าหกครับ
สิบจุดแปด
run แรกครับสิบจุดแปดเก้าหกครับ
เก้าหกครับ
คันที่สองครับคันนี้เทพิทักษ์ขับครับท้ายอะไรเก่าครับ อูหยกสัน
ระวังรถระวังรถระวังรถ
บุรีครับ มาต่อกันเลยคันที่สองครับในรุ่นของ สองพันห้าร้อย รถเหล็กตันหกครับ
ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ปล่อยเป็นความมาเพื่อความปลอดภัย
ตันหกรถเหล็กสองพันห้าร้อยครับหนึ่งห้าสองแปดครับ
โอ้โหได้ครับหนึ่งจุดห้าสองแปดครับโอ้โหเวลาน่าจะดีครับแบบนี้
เทพิทักษ์ครับ
เฮไม่เฮเฮไม่เฮสิบจุดสี่สี่เก้าครับ
สิบจุดสี่สี่เก้าครับสิบจุดสี่สี่เก้าครับ สองพันห้าร้อยรถเหล็กครับ
คันต่อไปเลยครับ เป็นทีมงานอาร์มปานบุรีครับ โอ้เอานี้เออนี่ถูกอันนี้ถูกอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ โอ้ไปดูรถครับเกิดอะไรขึ้นครับไปครับทีมงานครับ
รถ
รถเลี้ยวซ้ายแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับ อาการออกสไลด์ไปเบรกเข้าข้างตรงข้ามไปดูก่อนทุกความ มาดู
นี่วัดพิจิตรครับ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ครับรถเหล็กสองพันห้าครับ
โอ้ดูดีครับผมฟุตสิบจุดห้าสี่ศูนย์ครับ
ปล่อยพลังโดยวัดพิจิตรครับ
และดูเวลาครับ
สิบจุดสี่ศูนย์สามครับ
สิบจุดสี่ศูนย์สามครับน่าจะอยู่ลำดับที่หนึ่งครับใช่ครับ
วันนี้ครับจากช่างป้อมโพแจ้ครับ วันนี้อู่ช่างออสเอกชัยหกสิบเก้าครับ
ครับมัดรวมรอสักครู่นะครับรอ
ครับรันนี้ครับกับรถเหล็กสองพันห้าครับ ตันหกครับ track A ครับช่างป้อมโพแจ้ครับส่วนใน track B ครับช่างออสเอกชัยหกสิบเก้า เป็นการ qualify run แรกครับ
มาดูครับย้ำป๊อปโอแก้ว
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกครับ
เจ็ดเจ็ดหกครับ อ๋อเอกชัยหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ด แปดแปด
แปดครับ สิบเอ็ดจุดหกกับกับกับ
เอสิบเอ็ดหกศูนย์เก้าครับ
กับสิบเอ็ดจุดสามครับเกิดอะไรขึ้นครับสองคนนี้ครับ
สิบเอ็ด ศูนย์สามสี่ครับ B ครับ
สิบเอ็ดศูนย์สามสี่กับสิบเอ็ดหก
สิบเอ็ดหก หกเก้าสิบเอ็ดศูนย์สามสี่ครับ
ไอ้เหี้ยให้แก้วเดียว error ไปเลย โอ้ย ช่างหนึ่งมหาชัยหรือช่างหนึ่งนอนน้อยนะครับหรือช่างหนึ่งมาสายประจำนะครับ วิ่งคู่กับ เอ แอน Pop ใช่ไหมใช่หรือเปล่าไม่ใช่เว้ย
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นน่าจะเป็นเป็นต่อครับ
เบอร์อะไร เป็นต่อเป็นต่อเซอร์วิส พร้อมแล้วบอก
นี่ track A ครับ ช่างหนึ่งมหาชัยครับ ปลูกเป็นต่อครับ track B ครับปลูกเป็นต่อสวิต ในรุ่นของสองพันห้ารถเหล็กครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าครับ หนึ่งหกศูนย์ห้าครับ การ qualify run แรกครับสิบเอ็ดสามเจ็ดเจ็ดครับ track A ครับ อู่ช่างหนึ่งมหาชัยครับ ส่วน track เป็นต่อครับ สิบจุดแปดหนึ่งห้าครับ สิบจุดแปดหนึ่งห้า เป็นต่อเซอร์วิสครับ
สิบจุดแปดหนึ่ง
อู่ช่างทัก
ว้าย เล่น สะดุ้งเลยไงไงไงตาเหลือกก็ว่า เอาว่า
สมุทรเจดีย์ครับชาวเราโฟพันหกพันครับ
โอ้ยเทอร์โบครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ฟิว
เทอร์โบ ใช่ไหม กวาดน้ำ
อีกหนึ่งเบอร์ครับสองศูนย์เก้าครับ
อันนี้เป็นเบอร์ที่สองครับ
A แอนป๊อปของเจ็ด เค เอฟ อะไรดีแม็กครับตั้ง
เอาให้ท่วมครับให้ท่วมครับ อ่า รุ่น สองพันห้ารถเหล็กเป็นคันนี้เป็นเบอร์ที่สองครับ จากอู่ เอ แอนด์ ป๊อปคลองเจ็ดครับ
เค เอฟ อะไรดีแม็กครับ
ออกหนึ่งเจ็ด เก้าสองครับยกไปแล้วครับลกไปแล้วครับกับเบอร์ที่สองครับ
เกิดอะไรกับช่างป้อมโพแจ้นะครับ มาเลย
ในรันแรกคันสุดท้ายครับ
คันนี้เป็นคันสุดท้ายครับ
เป็นหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งครับหยกชัยนาทครับปั้นจันทร์อะไรเก่าครับเสียจูนการบินครับ
หยกชัยนาท ขับโดยหนุ่มหน้ามนคนเดิมครับเทพิทักษ์ครับ
ตอนนี้อยู่ลำดับที่สองนะครับ
สิบจุดสี่สี่เก้าครับ
สิบจุดสี่สี่เก้า ลำดับที่หนึ่งนี่วิ่งอยู่สิบ
ครับสำหรับสายแว้น นะครับ อีกประมาณไม่เกินสัก ครึ่งชั่วโมงครับ
คันสุดท้ายในรุ่นของรถเหล็ก สองพันห้าร้อย ครับ ตันหกครับ
ครับ จะวิ่งไปรอเลยครับที่เรียกไปนะครับเอารถมาด่วนเลยนะครับ โอ้ออกล้นๆครับยกดีกว่าครับเอาไว้สู้ต่อครับ
ยกไปแล้วครับหนึ่งหกแปดศูนย์ครับหนึ่งหกแปดศูนย์เจอกันคลิปหน้าครับ
เอาไปสู้ต่อรันสองครับออกไปตูดบิดตูดเบี้ยวไปเลยครับ
มาเจอกันรันสองคลิปหน้าครับ